สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scarlet.eFootball นะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโคนามิก็ได้ปล่อยผู้เล่นไทยลีกเวอร์ชัน Showtime ชุดแรกนะครับในเกมออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองจัด tier list กันดูนะครับว่าผู้เล่นไทยลีกคนไหนบ้างครับที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วก็น่าใช้ที่สุดในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจัด tier กันพร้อมๆกันเลยครับ ไปเริ่มมาที่ตัวแรกครับเป็นธีรศิลป์แดงดานะครับเวอร์ชัน Player of the Season นะครับจากทีม BG ปทุมยูไนเต็ด ธีรศิลป์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Fox in the Box ครับ ส่วนสูง 181 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นเรื่องค่า Offensive Awareness ครับสูงถึง 86 นะครับ Finishing 82 Heading 84 นะครับ Speed OK นะครับ 83 Kicking Power 83 แล้วก็ Jump 81 ครับ จุดเด่นของธีรศิลป์ตัวนี้อีกอย่างก็คือเป็นตัวที่ใช้เท้าไม่ถนัดได้ค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ระดับ 2 แล้วก็ฟอร์มการเล่น Unwavering ครับสม่ำเสมอดีนะครับ สกิลที่ให้มาก็มีทั้งสกิลการโหม่งสกิลการยิงนะครับ แล้วก็มีsuper sub ติดมาให้ด้วยนะครับสำหรับธีรศิลป์ตัวนี้นะครับผมให้อยู่ใน tier ของ Good ครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นวิกเตอร์คาโดโซนะครับเวอร์ชัน Player of the Season นะครับจากทีมสิงห์เชียงรายนะครับคาโดโซตัวนี้ก็จะเป็นกองหลังสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง 194 ถนัดเท้าขวานะครับสำหรับคาโดโซตัวนี้ครับก็จะโดดเด่นเรื่องค่าพลังการโหม่งนะครับ Heading 89 นะครับDefense ก็อยู่ที่สีเขียวระดับโอเคนะครับก็ Physical Attack สูงถึง 95เนี่ยนะครับ Weak Foot อยู่ที่ระดับ 1 ฟอร์มการเล่นเป็น Standard นะครับสกิลให้มาก็จะเป็นสกิลตั้งรับนะครับ มีสกิลการโหม่งนะครับสกิลป้องกันอย่างเช่น blocker นะครับมี Fighting Spirit มาด้วยนะครับสำหรับคาโดโซตัวนี้ครับผมให้อยู่ใน tier ของ Great ครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นธีราทรบุญมาทันเวอร์ชัน Showtime จากทีมบุรีรัมย์นะครับธีราทรตัวนี้ครับก็จะเป็นแบ็กซ้ายสไตล์ Offensive Wing Back นะครับส่วนสูง 172 ถนัดเท้าซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Total Package มาให้ครับ ก็คือจะทำให้มีตัวของ Boost พิเศษถ้าเราเล่นผู้เล่นไทยลีกเกิน 20 คนอยู่ในทีมครับ ผมก็จะเติมเป็น Boost Hard Worker +1 เข้าไปให้นะครับสำหรับธีราทรตัวนี้ครับก็จะมีสกิลพิเศษในการเปิดบอลเข้ามาด้วยนะครับ stat ให้มานี่ถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ อันนี้คือ boost ที่ถ้าเกิดเราเล่นผู้เล่นไทยลีกครบ 20 คนแล้วนะครับ ก็จะได้ boost พิเศษมา จะเห็นได้ว่าค่าพลังต่างๆ นี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ทั้งการเลี้ยงบอล การเปิดบอลนะครับ ค่าเกมรับแล้วก็ความเร็วที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับธีราทรตัวนี้ครับก็ Weak Foot Usage อยู่ที่ระดับ2นะครับ Weak Foot Accuracy อยู่ที่ระดับ 1 แล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็น Unwavering นะครับ สกิลให้มาก็จะมีทั้งสกิลการโยนบอล การส่งบอลที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับธีราทรตัวนี้นะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับเวอร์ชัน Player of the Season ครับจากทีม Bangkok United ครับ ตัวของทิติพันธ์ตัวนี้ก็จะเป็นกองกลางสไตล์ box to box นะครับ ส่วนสูง 176 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมีพลังที่ค่อนข้างจะเกลี่ยปานกลางนะครับ มีการส่งบอล 81 นะครับ ยิงฟรีคิกได้ดีครับ Place Kicking 81 Curl 80 นะครับ ค่า Defensive Engagement 90 นะครับ Speed ค่อนข้างโอเคนะครับ Speed 81 อัตราเร่ง 80 นะครับ แล้วก็ balance สูงถึง 88 แล้วก็ Stamina นะเป็นจุดเด่นของทิติพันธ์ก็คือ 90 นะครับ ฟอร์มการเล่นเป็น Standard ครับ Weak Foot ก็อยู่ที่ระดับ 1 นะครับ สกิลให้มาก็จะมีสกิลการส่งบอลเป็นหลักนะครับสำหรับทิติพันธ์ร่างนี้นะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ต่อไปจะเป็น New Enrich นะครับเวอร์ชัน Showtime จากทีมบุรีรัมย์นะครับ Enrich ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Goal Style Offensive Goalkeeper ครับ ส่วนสูง 188 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Total Package มาแล้วครับในกรณีที่เราใช้ผู้เล่นไทยลีกครบทีมนะครับ แล้วก็มีตัวของ Boost ผมจะเติมเป็น Goalkeeping บวก1เข้าไปนะครับเห็นได้ว่าตัวของ New Enrich ตัวนี้ครับพลังค่อนข้างสวยนะครับ Goalkeeping 92 Catching 86 นะครับ Parrying 93 Deflect 90 นะครับ แล้วก็ React 91 นะครับ Jump 89 ถือว่าสูงเลยนะครับฟอร์มการเล่นเป็นตัวของ Standard ครับ สกิลให้มาก็จะมี Low Punch นะครับ แล้วก็ Penalty Saver นะครับสำหรับ Endis ตัวนี้ครับถือว่าเป็นโกไทยลีกที่น่าจะดีที่สุดนะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ต่อไปเป็นเจริญศักดิ์วงกรนะครับเวอร์ชัน Player of the Season นะครับจากทีมเมืองทอง เจริญศักดิ์ตัวนี้ครับก็จะเป็นปีกขวาสไตล์ Roaming Flank นะครับ ส่วนสูง 168 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมีความโดดเด่นเรื่องความเร็วนะครับ speed 90 อัตราเร่ง 94 นะครับ Weak Foot อยู่ที่ระดับ 1 ฟอร์มการเล่นเป็น standard ครับ สกิลให้มาก็จะมี double touch นะครับ แล้วก็พวกสกิลการส่งทั้งหลายนะครับสำหรับเจริญศักดิ์ตัวนี้นะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good ครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นแอร์ตันเวอร์ชัน Showtime จากทีม PT ประจวบนะครับ แอร์ตันตัวนี้ครับก็จะเป็นกองหลังสไตล์ Destroyer ครับ ส่วนสูง 188 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี Boost Total Package มาด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ Boost ผมเติมไปก็จะเป็น Defending บวก1ครับ แอร์ตันตัวนี้มีสกิลพิเศษ Fortress เข้ามาด้วยนะครับสำหรับจุดเด่นของแอร์ตันก็คือเรื่องของพลังเกมรับนะครับ ค่า Defending Awareness สูงถึง 98 นะครับตัวของ Engagement 96 Tackling 97 แล้วก็ Aggression 94 เลยนะครับ speed ก็ถือว่าดีนะครับ speed 80 นะครับ Jump 89 Physical Contact 91 เลยนะครับแล้วก็ตัวของ Weak Foot อยู่ที่ระดับ 1 แล้วก็ฟอร์มเล่นระดับ 1 นะครับ สกิลให้มาค่อนข้างครบนะครับ มีทั้ง Heading Acrobatic Clear นะครับ แล้วก็ Aerial Superiority นะครับ ลูกโหม่งนี่ถือว่าค่อนข้างจะไว้ใจได้นะครับสำหรับแอตตันตัวนี้นะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นจอห์นบักโจเวอร์ชันไฮไลท์จากทีมสุโขทัยนะครับ จอห์นบักโจตัวนี้นะครับก็จะเป็นปีกซ้ายสไตล์ Prolific Winger นะครับ ส่วนสูง 159 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นมากๆเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับ Dribbling 93 Tight Possession 90 นะครับ speed ดีมากครับ speed 91 อัตราเร่ง 98 แล้วก็ค่า balance สูงถึง 98 เลยนะครับ อีกอย่างอีกจุดเด่นของบัตโจตัวนี้คือจะเป็นคนที่ใช้เท้าไม่ถนัดได้ดีมากนะครับ ค่า Weak Foot Accuracy อยู่ที่ระดับ 3 นะครับ Very High ฟอร์มการเล่น Unwavering นะครับ สม่ำเสมอดีนะครับ สกิลให้มามีทั้ง Double Touch นะครับ มี First Time Shot สกิลเลี้ยงมาครบเลยครับ แล้วก็มีสกิลยิงเพิ่มมาด้วยนะครับสำหรับบัตโจตัวนี้นะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นไทโรนเวอร์ชัน Player of the Season ครับจากทีมสวัสดแคทครับนครราชสีมามาสด้า ตัวของไทโรนตัวนี้ครับก็จะเป็นกองกลางตัวรุกนะครับสไตล์การเล่นเป็น classic number 10 ส่วนสูง 180 นะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับสำหรับไทโรนตัวนี้ครับก็จะเด่นเรื่องพลังเกมบุกนะครับพวก ball control 85 นะครับ dribbling 82 tight possession 80 นะครับ speed ก็ค่อนข้างดีนะครับ speed 82 อัตราเร่ง 83 kicking power 84 นะครับ สำหรับค่า weak foot อยู่ที่ระดับ 1 นะครับแล้วก็ฟอร์มเล่น standard ครับ สกิลให้มาก็จะเป็นสกิลการเลี้ยงสกิลการยิงแล้วก็ส่งได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับไทโรนตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นลูคัสคิสปิมนะครับเวอร์ชันไฮไลท์จากทีมบุรีรัมย์ครับคริสปิมตัวนี้ก็จะเป็นกลางรุกสไตล์ Creative Playmaker นะครับส่วนสูง 180 ถนัดเท้าขวานะครับตัวนี้ก็จะเด่นเรื่องการครองบอลนะครับค่า ball control 91 นะครับ dribbling 89 tight possession 92 นะครับส่งบอลดีด้วยนะครับ low pass 90 long pass 91 นะครับ speed อยู่ที่ 83 อัตราเร่ง 83 แล้วก็ค่า balance สูงถึง 90 นะครับตัวของ weak foot อยู่ที่ระดับ 1 นะครับแล้วก็ฟอร์มก็เล่นเป็น standard ครับตัวของสกิลให้มาก็จะมี cut behind turn นะครับ pinpoint crossing outside curler แล้วก็ gamemanship นะครับ สำหรับคริสปิมตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great ครับ ต่อไปครับเป็นจอร์จฟิลิเป้เวอร์ชันไฮไลท์จากทีมหนองบัวพิชยะนะครับ ตัวของฟิลิเป้ตัวนี้ครับก็จะเป็นกองหลังสไตล์บิวอัพครับส่วนสูง 190 ถนัดเท้าซ้ายนะครับตัวนี้ก็จะโดดเด่นด้วยค่าพลังเกมรับนะครับ Defensive Awareness 94 Tackling 92 Aggression 96 เลยนะครับ ตัวของ Physical Contact สูงถึง 92 นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือฟอร์มการเล่นจะเป็น Unwavering ครับถือว่าฟอร์มสม่ำเสมอดีนะครับสกิลให้มามีสกิลลูกโหม่งนะครับ Heading Low Lob Pass Interception แล้วก็ Aerial Superiority นะครับ สำหรับจอร์จฟิลิเป้ตัวนี้นะครับผมก็ให้อยู่ใน tier ของ Great ครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นเควินดีรมดำนะครับเวอร์ชันไฮไลท์จากทีมท่าเรือนะครับ ตัวของเควินตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบ็กซ้ายสไตล์ Offensive Wing Back ครับส่วนสูง 180 ถนัดเท้าซ้ายครับตัวนี้ก็จะเด่นเรื่องความเร็วมากๆนะครับ speed 98 อัตราเร่ง 93 นะครับค่า Kicking Power 89 Balance 80 แล้วก็ Stamina สูงถึง 94 นะครับตัวนี้ Weak Foot อยู่ที่ระดับ0นะครับใช้เท้าซ้ายได้ดีเท้าเดียวนะครับฟอร์มก็เล่นระดับ1ครับแล้วก็สกิลให้มา 4 สกิลมี Cut Behind and Turn Step on Skill Control นะครับ Outside Curler แล้วก็ Gamemanship นะครับสำหรับเควินดีรมดำตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great ครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นพันธมิตรประทันนะครับตัวนี้เป็นการ์ดไฮไลท์จากทีม PT ประจวบนะครับ ตัวของพันธมิตรตัวนี้นะครับก็จะเป็นปีกขวาสไตล์ Prolific Winger นะครับตัวนี้ส่วนสูง 181 ถนัดเท้าซ้ายนะครับเอานี้ก็ stat จะเด่นเรื่องการครอบครองบอลนะครับบุก 85 นะครับ ball control 86 dribbling 90 นะครับ tight possession 88 แล้วก็ speed ค่อนข้างดีครับ speed 89 อัตราเร่ง 90 แล้วก็ balance 88 นะครับ พวกเท้าไม่ถนัดอยู่ที่ระดับ 1 แล้วก็ฟอร์มก็เล่นเป็น standard ครับสกิลไม่มีให้มาเลยนะครับ สำหรับพันธมิตรตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ normal นะครับ ต่อไปนะจะเป็นมูเซนเอลกาซินีครับเวอร์ชันไฮไลท์จากทีม Bangkok United นะครับ ตัวของเอลกาซินีตัวนี้ก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Fox in the Box นะครับ ส่วนสูง 184 นะครับถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นเรื่อง Offensive Awareness ครับสูงถึง 92 Finishing 88 เลยนะครับ ค่า Speed อยู่ที่ 80 อัตราเร่ง 82 Kicking Power 85 นะครับ แล้วก็มี Stamina 83 นะครับ ตัวนี้ Weak Foot Usage อยู่ที่ระดับ 2 แล้วก็ Weak Foot Accuracy อยู่ที่ระดับ 1 นะครับ ฟอร์มก็เล่นเป็น Standard นะครับ สกิลให้มาก็จะเป็น First Time Shot แล้วก็ Penalty Specialist นะครับสำหรับเอลกาซินีตัวนี้นะครับ ผมก็ให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นสุประชัยใจเด็ดเวอร์ชัน Player of the Season นะครับจากทีมบุรีรัมย์สุประชัยตัวนี้นะก็จะเป็นหน้าต่ำสไตล์ Dummy Runner นะครับ ส่วนสูง 185 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมีพลังที่ค่อนข้างจะสมดุลเลยนะครับ Offensive Awareness 84 Ball Control 80 นะครับ Finishing 82 นะครับ แล้วก็มีสปีดสูงถึง 87 นะครับ อัตราเร่ง 84 แล้วก็ตัวของ Balance 86 นะครับสุภชัยตัวนี้ครับก็ Weak Foot อยู่ที่ระดับ1นะครับ แล้วก็ฟอร์มก็เล่นเป็น Unwavering นะครับ ถือว่าสม่ำเสมอดีนะครับ สกิลให้มาค่อนข้างดีครับ มีทั้งสกิลการโหม่ง สกิลการยิงประตู แล้วก็สกิลการส่งบอลด้วยนะครับสำหรับสุภชัยใจเด็ดตัวนี้ครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ต่อไปเป็นสลิงคานพรมสุภานะครับเวอร์ชันไฮไลท์จากทีมสุโขทัยนะครับ ตัวของสลิงคานตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง 175 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นด้วยค่าพลังป้องกันนะครับ Defensive Awareness 91 ตัวของ Engagement 91 Tackling 91 แล้วก็ Aggression 95 นะครับ Speed 82 Physical Contact 83 นะครับ ตัวของ Weak Foot อยู่ที่ระดับ 1 แล้วก็ฟอร์มก็เล่น Standard นะครับ สกิลให้มา 3 สกิลมี Interception Acrobatic Clear นะครับ แล้วก็ Fighting Spirit นะครับสำหรับสลิงคานตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Normal นะครับ ตัวต่อไปเป็นออสมันโซเวอร์ชัน Player of the Season จากทีมสุโขทัยครับ ตัวของออสมันโซตัวนี้จะเป็นกองหน้าสไตล์ Goal Poacher ครับ รูปร่างสูงใหญ่นะครับ สูงสูง 193 ถนัดเท้าซ้ายสำหรับตัวของโซตัวนี้ครับก็จะมีค่า heading 84 นะครับ speed 83 ตัวของ jump 83 แล้วก็ physical contact สูงถึง 91 นะครับ ตัวของ weak foot จะอยู่ที่ระดับ 1 แล้วก็ weak foot accuracy อยู่ที่ระดับ0ครับ ใช้เท้าซ้ายได้ค่อนข้างดีเท้าเดียวนะครับ ตัวของฟอร์มก็เล่นเป็น standard นะครับ ตัวของสกิลให้มาจะมีตัวของ header นะครับ แล้วก็ตัวของ aerial superiority นะครับ ตัวนี้ก็โหม่งเก่งนะครับ มี acrobatic finishing first time shot สกิลยิงเพิ่มมาด้วยนะครับสำหรับออสมันโซตัวนี้ผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ต่อไปเป็นบิสโซลี่เวอร์ชัน Showtime จากทีมบุรีรัมย์นะครับบิสโซลี่ตัวนี้ก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Goal Poacher นะครับส่วนสูง 175 ถนัดเท้าขวา ตัวนี้ก็จะมี Boost Total Package มาให้แล้วนะครับ ก็จะ Boost ตามผู้เล่นไทยในทีมของเรานะครับ ผมก็จะเติมเป็น Striker Instinct บวก1เข้าไปนะครับสำหรับบิสโซลี่ตัวนี้ก็จะมีสกิลพิเศษ Phenomenal Finishing มาด้วยนะครับทำให้ยิงคมมากๆเลยนะครับ ตัวของ stat ของบิโซลี่ตัวนี้ค่า Offensive Awareness สูงถึง 96 นะครับ Finishing 94 Speed ค่อนข้างดีนะ Speed 90 อัตราเร่ง 94 นะครับ ตัวของ Weak Foot Accuracy อยู่ที่ระดับ 2 ครับ อยู่ที่ระดับ High นะครับ ฟอร์มการเล่น Unwavering ครับสม่ำเสมอดี สกิลให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งสกิลการเลี้ยงบอล สกิลการยิง แล้วก็พวก Penalty Specialist Fighting Spirit ก็ให้มาด้วยนะครับสำหรับบิสโซลี่ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้นะครับ ก็ขอให้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ตัวต่อไปเป็นมูฮัมเหม็ดออสมานนะครับเวอร์ชัน Player of the Season จากทีมลำพูน Warrior ครับออสมานตัวนี้ก็จะเป็นกองกลางสไตล์ Orchestrator ครับ ส่วนสูง 185 ถนัดเท้าขวานะครับสำหรับ stat ของออสมานตัวนี้ก็จะเด่นเรื่องการครองบอลครับ ball control 84 นะครับ แล้วก็ส่งบอลดีนะครับ low pass 83 long pass 81 นะครับ ยิงฟรีคิกดีมากนะครับ Place kicking 88 curl 83 ครับ speed อยู่ที่ 82 อัตราเร่ง 80 นะครับ kicking power ดีครับ 85 แล้วก็ stamina สูงถึง 88 นะครับ Weak foot อยู่ที่ระดับ 1 แล้วก็ฟอร์มเล่น standard นะครับ สกิลให้มาก็จะมี long range shooting นะครับ knuckle shot one touch pass through passing แล้วก็ตัวของ interception นะครับสำหรับออสมานตัวนี้ครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good ครับ ตัวสุดท้ายนะจะเป็นสิทธิโชคกันหนูเวอร์ชัน Player of the Season นะครับจากทีมราชบุรีนะครับ ตัวของสิทธิโชคตัวนี้ก็จะเป็นปีกซ้ายสไตล์ Prolific Winger ครับ ส่วนสูง 176 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นเรื่อง Ball Control 82 Dribbling 80 นะครับ speed อยู่ที่ 81 อัตราเร่ง 85 นะครับ ตัวของ Kicking Power 83 Balance 81 แล้วก็ Stamina 80 นะครับ ตัวของ Weak Foot ก็จะอยู่ที่ระดับ 1 แล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็น Standard ครับ สกิลให้มา 5 สกิลนะครับ ก็จะมี Long Range Drive Long Range Shooting นะครับ แล้วก็ Acrobatic Finishing First Time Shot แล้วก็ One Touch Pass นะครับสำหรับสิทธิโชคตัวนี้ครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ normal นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น tier list ผู้เล่นในไทยลีกของเรานะครับ ในส่วนของ tier God ก็จะมีด้วยกัน 4 คนครับก็มีธีราทรนิเวนดิชไอตันแล้วก็บิโซรีนะครับ เป็นเวอร์ชัน Showtime ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้เล่นชุดไทยลีก Showtime ชุดแรกนะครับที่เข้ามาในเกม eFootball นะครับ ก็หวังว่าชุดต่อๆมาจะมาเสริมทัพ full ไทยลีกน่าจะโหดยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวไทยลีกตัวไหนที่ใช้แล้วโหดๆใน rank นะก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ